ขอต้อนรับทุกท่านสู่เรือผีสิงในตำนาน TheQueenMary นี่คือเรือที่ได้รับการจัดอันดับจาก Time Magazine ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีผีสิงมากที่สุดในโลก ผ่านประวัติศาสตร์อันยาวนานมาแล้วเกือบร้อยปี ซึ่งในปัจจุบันได้แปรสภาพไปเป็นสถานที่เชิงประวัติศาสตร์ กลายเป็นโรงแรมสำหรับคนที่อยากมาท้าพิสูจน์ ซึ่งบอกได้เลยว่าทุกตารางเมตรบนเรือแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยความน่ากลัว เต็มไปด้วยความสยองที่ยังไม่ถูกปลดระวาง ซึ่งในวันนี้เราขอพาไปทัวร์จุดเฮี้ยนบนเรือ TheQueenMary ที่ว่ากันว่าเคยมีเรื่องชวนขนลุกเกิดขึ้นมากมาย
I need to leave.
สระน้ำชั้น First Class มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ว่าเป็นจุดที่มีวิญญาณหลายดวงยังคงวนเวียนอยู่บ้างก็ว่าเป็นวิญญาณของเด็กผู้หญิงบ้างก็ว่าเป็นวิญญาณของผู้หญิงชุดขาวออกมาปรากฏตัวให้ได้เห็นกันบ่อยๆห้องผู้ป่วยแยกสำหรับผู้โดยสารสถานที่ซึ่งบางคนได้จบชีวิตลงภายในห้องแห่งนี้และยังคงมีเรื่องเล่ามาจนถึงปัจจุบันเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกๆและบรรยากาศชวนขนลุกที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ผ่านมาบริเวณนี้ต้องสัมผัสได้ ห้อง บี สามสี่ศูนย์ จุดที่ว่ากันว่าเฮี้ยนที่สุดบนเรือและเคยมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายหนึ่งในเหตุการณ์นั้นคือฆาตกรรมสุดโหดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยในปัจจุบันห้อง บี สามสี่ศูนย์ ได้ปิดให้บริการลงอย่างถาวรซึ่งก็มีเรื่องเล่าของคนที่เข้าไปพักว่าพวกเขามักจะได้ยินเสียงโหยหวนดังขึ้นภายในห้องแห่งนี้ กันยายนนี้ตำนานเรือผีสิงอันเลื่องชื่อกำลังจะถูกปลุกชีพขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งเตรียมมาพิสูจน์ความสยองของตำนานบทใหม่ เมื่อความหลอนยังถูกคุมขัง เมื่อความเฮี้ยนยังคงสิงสู่
I need to leave the ship!
If you stay here, you'll get trapped.
TheQueenMary เรือผีปีศาจ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์